สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับ กับทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ วันนี้ก็มีคุณสมโภชน์ ยาธิกุลนะครับ เป็นผู้จัดการโรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนของ จีโอไซเคิล มาร่วมรายการนะครับ วันนี้ก็มาในอีกรูปแบบหนึ่ง เมื่อก่อนก็มาตอนมาออกทีวีกับผมหลายตอนที่ผ่านมาก็มีคนทักว่าดูเด็กกันไป วันนี้เลยเอาแว่นมาใส่หน่อย
ครับ
<laughs> นะฮะเพื่อให้มองมีอายุขึ้นมานิด
เปลี่ยนลุคครับ เปลี่ยนลุค
เอาเปลี่ยนลุค
ครับ
<laughs> นะวันนี้วันนี้วันนี้มามาดแบบเเขาเรียกอะไรนะนักวิชาการ
นักวิชาการครับ
<laughs> นะฮะแต่แน่นอนฮะเวลาทาง จีโอไซเคิล มาคุยกับเราหรือว่าจะเป็นคุณสมโภชน์มาเนี่ยนะฮะมันก็จะต้องเป็นเรื่องอะไรที่ที่เป็น จะบอกว่าเป็นวิชาการมันก็ใช่นะเทคโนโลยีก็เยอะเพราะนี่คือสิ่งที่ที่เรา
ใช่
ค่อยๆทำมาแล้วก็ประสบความสำเร็จอยากเอามาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ถูกไหมครับแต่กระบวนการมันเยอะท่านท่านผู้ชมฮะแบ่งเป็นตอนๆคุยกันได้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะอ่ะอย่างวันนี้คุณสมโภชน์เตรียมมาคือคือเรื่องเรื่อง co-processing อีกเนี่ยนะฮะ
ครับผม
การเผาเนี่ยนะครับ
ครับ
อืมเอาลอง
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างไร
อ่าว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะครับท่านคงทราบนะครับว่าหัวใจอันนึงเลยของ จีโอไซเคิล ของเราเลยเนี่ยก็คือกระบวนการเผา ผลิตนะฮะร่วมในเตาเผาปูนซีเมนต์นะนะฮะอันนี้คือคือสิ่งที่เราแคร์กับสิ่งแวดล้อมอย่างมากนะครับเหมือนกับทำงานครั้งเดียวแต่ว่าได้ได้ได้หลายๆอย่างออกมาใช่ไหมคุณสมโภชนะฮะคุณสมโภชน์เล่าเลยดีกว่าครับ
ครับผม ครับ ครับก็ก่อนที่จะไปคุยกันถึงเรื่องของ
ครับเชิญครับ ครับ
co-processing หรือว่าการเผาร่วมในเตาเผานะฮะ
ครับ
ก็อยากจะกล่าวถึงลำดับขั้นของการ
ครับ
จัดการกากหรือขยะของเสียพวกนี้นะฮะว่ามีความเป็นมาอย่างไร
ฮะ อ่ะอ่าเนี่ย อืม
ซึ่งจากภาพนะครับ ตัดเป็นที่ภาพนะครับว่าลำดับของการจัดการกากของเสียเนี่ยฮะ
ครับ ครับเชิญครับ ฮะ
ก็เริ่มต้นจากการที่เราจะต้องมีการวางแผนการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ครับ ครับ
นะครับ เพื่อให้เกิดกากของเสียหรือขยะนี่น้อยที่สุด
ครับ
แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็พยายามทำให้มันเกิด
ฮะ
กากของเสียหรือขยะเนี่ยให้น้อยที่สุด
น้อยที่สุดครับครับนี่
ครับผม หลังจากนั้นเราก็ต้องพิจารณาว่า
นี่คือหลักการ ครับ
ขยะหรือกากของเสียที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เราสามารถกลับไปใช้ ซ้ำได้ไหม
นี่ละนี่ละนี่ละอืมหัวใจเลยนะครับ
นะครับ อันนี้คือหัวใจนะครับการรีไซเคิล
ครับผม
แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถที่จะนำกลับไปใช้ซ้ำได้ไหม
ฮะ ครับครับ
นะครับ เราก็ต้องพิจารณาว่ามันสามารถนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงทดแทนหรือวัตถุดิบทดแทน
ฮะ อ่า
ในอุตสาหกรรมอื่นได้อีกหรือไม่
อย่างที่คุณสมโภชทำอยู่นี่แหละอืม
ครับ หรือที่เรียกว่าการเผาร่วมในเตาเผาครับ co-processing ครับ
นี่ครับ ฮะ ครับ co-processing นี่นะครับอันนี้เราถือว่าเป็นเป็นเป็นขั้นตอนหลักๆที่ที่กำจัดของเสียนะฮะแบบชนิดที่ว่าทุกขั้นตอนเนี่ยเราคำนึงและใส่ใจถึงสิ่งแวดล้อมอยู่
ครับผม สิ่งแวดล้อมครับผม
นะครับนะก็ก็ทุกๆคนนะฮะถ้าเผื่อมีของเสียให้กำจัดแล้วทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะฮะอะไรอะไรก็นึกถึงสิ่งแวดล้อมไว้ก่อนเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
นะฮะมันมันก็ นะเป็นเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดีมันมันเดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่ของเสียนะไม่มีที่จะฝังแล้วคุณสมโภชน์มันทั่วไปหมดแล้วใช่ไหมครับนะ
เป็นเรื่องที่ดีครับ ครับ ครับตอนนี้ก็มีนโยบายใหม่ Zero Landfill ห้ามห้ามฝังกลบครับ
อ่าก็คือต้อง อ่าต้องไม่มีการฝังกลบนะอันนี้ก็เป็นความฝันกันเลยนะถ้ามันค่อยๆเป็นจริงขึ้นมาได้นี่ก็เป็นอานิสงส์กับประเทศอย่างสูง
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะฮะไม่งั้นขุดไปที่ไหนเจอ <laughs> ไม่ไหวนะฮะอ้าวดูต่อครับดูต่อครับ
ครับ
ฮะ
สำหรับขยะหรือกากของเสียที่เราพิจารณาแล้วว่าไม่สามารถที่จะนำกลับไปใช้เป็นพลังงานทดแทนหรือวัตถุดิบทดแทนแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ
เราก็ต้องนำไปใช้วิธีการเผาทำลาย
ครับ
โดยในไปเผาในเตาเผาเฉพาะ
ฮะ ครับฮะ
หรือถ้าเผาไม่ได้ก็ไปทำการปรับเสถียรทางเคมีทางกายภาพ
ฮะ อ่า อ่า ครับ
แล้วก็นำไปฝังกลบ
ครับ
หรือการเผากลางแจ้งซึ่งเป็นเป็นวิธีการที่
ครับ ฮะ
ไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการซึ่งมันจะทำให้เกิดผลเสียครับ
แต่ทำกันเยอะมากเลยครับ <laughs> แต่ทำกันเยอะมากเลยต้องสารภาพไอ้เผากลางแจ้งเนี่ยนึกอะไรไม่ออกกูเผาไว้ก่อน
ครับ ครับผม ครับ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะไอ้ไอ้นี่คือสำคัญปรับเสถียรก็คือการปรับไอ้ไอ้ค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยนะครับอย่างน้อยก็ให้มันลดความเสียหายกับสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ
เพราะว่าการฝังกลบมันจะทำให้เกิด
ครับ
น้ำเสียอะไรเกิดขึ้นมากมายมันก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อ
นะฮะ
ดินที่ที่เราไปกลบมัน
ใช่ฮะใช่ฮะนะครับอ่ะ
ครับ ก็กระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ครับนะครับอ่ะมาดูภาพครับทีนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ภาพนำมาก่อนนิดหนึ่งนี่นี่ฮะทำไมต้อง
ครับ ครับ
co-processing ฮะ
ครับก
นี่
็
ฮะ
co-processing ทำไมนะครับ
ครับ
ทั่วโลกตอนนี้ก็ยอมรับกันว่าการเผาร่วมในเตาเผา cement เนี่ย
ครับ ครับ
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ
กระบวนการ เป็นกระบวนการที่ยอมรับกันแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วทางบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงหรือปูนอินทรีเนี่ยก็ได้นำวิธีการเผาร่วมในเตาเผาปูนซีเมนต์เนี่ยมาใช้นะครับโดยให้ทางโรงงานโรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนจีโอไซเคิลเนี่ยเป็นผู้จัดการเตรียมเปลี่ยนสภาพขยะหรือกาก
อืม ครับ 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 ฮะ
ของเสียพวกนี้นะฮะให้อยู่ในรูปของ
ครับ
เชื้อเพลิงหรือวัตถุดิบทดแทนเพื่อที่จะไปใช้ในการผลิตปูนซีเมนต์ต่อไปนะครับ
ครับ อืม ฮะฮะ
ซึ่งจะเห็นว่าทำไมเราต้องใช้ co-processing มันก็มีข้อดี
ครับ ฮะ
หลายประการนะครับ
ครับ
อย่างแรกใน กระบวนการผลิตปูนซีเมนต์เนี่ยเราก็จะมีการ
อืม ฮะ
ติดตั้งอุปกรณ์เครื่องมือในการตรวจติดตามและควบคุมการปลดปล่อยก๊าซ
ครับ ครับ
ที่เกิดขึ้นจากการเผาไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ซอกน็อกซ์อะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ ครับ ครับครับผม
จะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อลด
ครับ
ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
ครับ
นะครับไม่ไม่เกิดเลยก็ได้นะครับ
ฮะ ครับมีมีมีตัวคอยตามเช็คอยู่
ครับ
มีตัวตามเช็คอยู่
คอยติดตามตลอด
ครับ monitoring system เนี่ยนะฮะครับฮะ
นะอย่าง ต่อเรื่อง ครับอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับ อืมเพื่อไม่ให้มีสิ่งที่มันตกค้างหรือเป็นอันตรายอะไรก็ตามแต่ที่ที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะอ่า
แล้วส่วนที่สองก็คือการเผาในเตาเผาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เอ่อเป็นการเผาที่ไม่ทำให้เกิดสิ่งตกค้างหรือขี้เถ้าออกมาหรือน้ำเสียจากการเผา
ฮะ อ๋อ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
นะครับ ก็คือเป็นการเบ็ดเสร็จไปในตัว
ครับ
นะครับ
ฮะ
นี่นี่คือข้อดี
ครับ
นะครับ
ไม่ไม่มีอะไรเหลือออกมานี่แหละ
ครับ
แน่นอนเลยนะครับ อืม ฮะ ก็ก็นี่นี่นี่คือนี่คือเอ่อให้ให้ท่านเห็นกระบวนการนะนะผมก็อยากเห็นของจริงอยู่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่า มันมันไปไปไปถ่ายมันคงอย่างกระบวนการที่มันเผาไฟสูงมากเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเก็บภาพมาให้เห็นยังไงนะมันคงเห็นแต่ เอ่อโอ้ยไม่ได้เราไปถ่ายไม่ได้ <laughs> กล้องพังหมด
มันจึงเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับว่าวิธีการเผาในเตาเผาปูนซีเมนต์เนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ฮะ ในการกำจัดกากของเสียครับ
ซึ่ง จากภาพเนี่ย
ฮะ
เราไปพิจารณาจุดเด่นของการเผาร่วมในเตาเผาซีเมนต์ก็พบว่าการเผาร่วมในเตาเผาปูนซีเมนต์เนี่ยเป็นการเผาที่ไหม้
ครับ ครับ ฮะ
อย่างสมบูรณ์เป็นการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับฮะ
โดยใช้อุณหภูมิที่สูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย องศา
อ่าโอ้โหจะไปเหลืออะไร
นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการเผาเนี่ยห้าถึงหก
ฮะ
นาที ซึ่งสูงกว่าข้อกำหนดในการเผาขยะอันตรายทั่วไป
ครับ ครับ
นะครับ
นะฮะซึ่งก็จะไม่มีอะไรเหลือละนะครับอันนี้นะฮะ
ครับผม
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยไอ้สิ่งที่ที่เรา <coughs> นั่นเนี่ยเราก็ไอ้ไอ้ของที่มันจะเกิดจากการเผาปริมาณความร้อนสูงมากเนี่ยมันก็จะเข้าไปรวมกับปูน
ครับ อยู่ในผลึกของปูนเม็ดครับ
ปูนเม็ด อ่านะครับที่ที่เราได้เอามาในการอยู่ในเตาเผาเนี่ยเพราะเราเราเผาร่วมกันท่านผู้ชมคงคงไม่ลืม concept นี้หรือว่าแนวคิดอันนี้นะครับเราเผาร่วมกันไปเลยสิ่งที่ออกจากของ waste ซึ่งรับได้เนี่ยนะฮะไม่มีมลพิษอะไรใดๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะเข้าไปอยู่ในใน
ตัวผลึก
ตัวผลึกปูน
ครับ
อ่านี่แหละครับนี่แหละครับก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้และไม่ทำให้คุณสมบัติหรือคุณภาพของปูนนั้นเนี่ย
คุณภาพ ของปูนเป็นเสียไป
เสียไป
ครับ
นะครับนะเพราะเพราะแน่นอนฮะเรา อย่าลืมว่าปูนอินทรีย์เราผลิตปูนเป็นงานหลักนะครับ
ครับ
<laughs> เราจะคิดทำอะไรยังไงก็ตามแต่ต้องไม่กระทบกับการผลิตปูนของเรานะแต่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วยในตัวนะครับอ่ะดูภาพต่อไปครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
สำหรับภาพนี้ก็จะเป็นการอธิบายถึงกระบวนการผลิตปูนซีเมนต์นะครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ก็วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปูนซีเมนต์ก็ประกอบไปด้วยสารประกอบออกไซด์ของพวก
ครับ
อะลูมินาซิลิก้า
อืม
นะครับ แล้วก็แคลเซียม
อืมครับ
รวมทั้งถึงแร่เหล็กจากพวกหินปูนหินเชลต่างๆพวกนี้นะฮะเอามาบด
ครับ ฮะ
ย่อยให้ละเอียดเป็นฝุ่น
ครับ
จากนั้นก็จะนำการเผาในเตาเผาปูนซีเมนต์นะครับ
ครับ ซึ่งไอตอนเผานั้นเราก็ใช้ถ่านหินใช่ไหมฮะอ่าใช้ถ่านหินเผา
ใช่ครับใช้ความร้อนจากถ่านหินในการทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมี
ครับผม ครับผมนะฮะ
นะครับ ซึ่งในกระบวนการเผานี้เองก็จะมีก๊าซปล่อยออกมาส่วนหนึ่ง
ฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
ที่เรารู้จักกันก็คือพวกคาร์บอนไดออกไซด์
อ่า
นะครับ
ครับ
ซึ่งปูนเม็ดที่ได้มาเนี่ยเราก็จะนำไปผสมบดร่วมกับยิปซัมเพื่อผลิตเป็นปูนซีเมนต์ในผลิตภัณฑ์ ประเภทต่างๆตามการใช้งานวัตถุประสงค์ของการใช้งาน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งการใช้ ยิปซัมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ คุณคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ว่าเราต้องการนำผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้เพื่อประโยชน์อะไร
ครับ ไปใช้ทำอะไรไปใช้ทำอะไร ขึ้นขึ้นตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานฮะ
ครับผม
ในการที่เราจะใส่ตรงนี้เข้าไป
ครับผม
นะฮะอ่าเนี่ยครับนี่นี่เป็นกระบวนการให้ท่านได้เห็นภาพนะฮะ
ครับ
อ่าเอ่อเนื่องจากเอากล้องถ่ายไม่ได้ก็อาจจะดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นภาพที่มัน <laughs> เป็นความร้อนสูง
ครับต่อไปก็จะมี
ครับ
ภาพที่แสดงถึงว่าเราทำไมถึงเอาเวสหรือว่ากากของเสียนี่เข้ามาเผานะครับ
ฮะ ครับ
ครับรูปต่อไปก็จะโชว์ถึง
ครับ อาเชิญครับ ฮะ
การนำเอา
ฮะ
กากของเสียมาเผาร่วมในเตาเผาปูนซีเมนต์นะครับ
ครับ
ซึ่ง กากของเสียพวกนี้ก็จะเข้าไปทดแทนเชื้อเพลิงและก็วัตถุดิบหลัก
ครับ
นะครับ
ฮะ
ในการผลิตปูนซีเมนต์
ครับ
นะครับ เนี่ยจากภาพจะเห็นว่าส่วนหนึ่งจะมีกากของเสียที่เราเรียกว่า เอ เอฟ อาร์ เนี่ยฮะเข้ามาและจะไปทดแทนในส่วนของที่เป็นเชื้อเพลิงหลักแล้วก็วัตถุดิบหลัก
ครับ ครับ ครับ
นะครับทำให้เรามีการประหยัด
มุมมุมซ้ายล่างฮะท่านผู้ชมฮะฮะครับผมครับ waste to เอ เอฟ อาร์ เนี่ยนะครับ <coughs> ฮะ
ครับผม
พวกพลาสติก
ซึ่งมันจะเป็นการประหยัด
ยางครับ
ทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่มันกำลังจะหมดลงทุกวันทุกวันนะครับ
ฮะ ครับ
นอกจากนี้ก็จะเป็นการ
ฮะ
ลดการปลดปล่อยก๊าซพวกคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกต่างๆนะครับจากการเผาทำลายกากของเสียอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะครับ
นะฮะครับอ่าตอนนี้ที่ที่ที่ผมบอกว่ามันความร้อนมันขนาดไหนอย่างไรเนี่ยครับท่านผู้ชมครับมันขนาดเนี้ยต้องเก็บภาพห่างๆมาให้ดูได้
ครับผม ครับ ครับในเตาเผาอุณหภูมิที่ใช้ในการเผามันก็มากกว่าประมาณ
แต่วันหลังจะต้องขอไปถ่ายของจริงแล้วหน่อยฮะ
สองพัน นะครับสองพัน
ครับ
องศาเซลเซียส
ครับ
ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกเผาทำลายไปหมด
ครับ
แล้วก็รวมไปอยู่ในผลึกของปูนเม็ดนะครับ
ครับที่ที่ที่เขาเขียนไว้นะฮะ completely นะฮะ completely destroyed นะฮะหมดนะฮะ
ครับ ครับ
หมดแบบคือเป็นจุนไปหมดนะฮะไม่เป็นจุนไปหมดก็ไฟขนาดนี้ท่านคิดดูแล้วกันจะเหลืออะไรนะฮะ
ครับผม
ครับอืมอ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบ
ครับ
condition หรือว่าเงื่อนไขของการเผาว่ามันดีอย่างไรสำหรับการเผาร่วมในเตาเผาซีเมนต์ซึ่งจะเห็นว่าอุณหภูมิที่ใช้
ฮะ ครับ
เวลาที่ใช้ก็ดีกว่าในการเผา แบบธรรมดาในเตาเผาขยะทั่วไป
ครับ เตาเผาขยะทั่วไปฮะเนี่ยเราเราดูเปรียบเทียบได้เลยนะครับมันอาจจะเป็นข้อมูลทาง
ครับ ครับ
เทคนิคอยู่อยู่สักหน่อยนะครับแต่ว่าก็ ให้เห็นนะครับว่าการเผาแบบทั่วไปเนี่ยเตาเผาขยะเนี่ยมันมันอันตรายกว่านะฮะแล้วก็ไออุณหภูมิในการเผามันก็ไม่แน่ไม่นอนระยะเวลาในการเผาไหม้ก็สุดแท้แต่ใจของคนควบคุมดูแลถูกไหมฮะนะฮะแต่ที่สำคัญคือมันมีขี้เถ้าเหลือนะในขณะที่ของเราเองที่เราล้อมกรอบไว้นั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีอะไรเหลือออกมาอีกจากกระบวนการผลิตคือนอนไม่มีเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา
ครับ ครับผม ซึ่งก็สรุปว่ามันก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆจากการเผาร่วม
ฮะ แน่นอนครับ ถูกไหมครับมันไม่เหลืออะไรกลับมาเลยนี่ก็ใช่แหละครับนะมันเหลือออกมาต้องไปฝังกลบอีกทีมันก็อาจจะมีคำถามย้อนกลับไปและไอ้ที่ผ่านมาเองทำทำไมนั่นนะ
ครับ ครับ
<laughs> นะทำแล้วก็ยังเหลือ
เราต้องแก้ครับเราต้องแก้
ใช่ไหมฮะทำก็ต้องไม่ให้มีเหลือสินะฮะอย่างที่เราทำอยู่ณขนาดนี้เนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับแล้วก็กลับมาคุยกันต่อครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ อยู่กับคุณสมโภชน์ ยะธิกุลนะครับ เป็นผู้จัดการโรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนของ จีโอไซเคิล นะครับ ก็มาเล่าให้ท่านฟังแหละนะฮะว่าไอ้สิ่งที่คุณสมโภชน์ทำอยู่ทุกวันเนี่ยกระบวนการเผาร่วมเนี่ยนะฮะในเตาเผาปูนซีเมนต์ด้วยความร้อนขนาดประมาณ สองพัน องศาเซลเซียสเนี่ยนะฮะมันได้ทั้งกำจัดของเสียแบบไม่เหลืออะไร แล้วก็ยังได้ปูนคุณภาพนะฮะออกมาโดยที่ไม่ได้ไปกระทบอะไรยังไงว่ามันจะทำให้มีส่วนผสมส่วนเกินเข้าไปแล้วทำให้ปูนด้อยคุณภาพลงหรือไม่ตรงตามวัตถุประสงค์การใช้งานไม่มีเลย
ครับ ก็คือคุณภาพยังดีเหมือนเดิม
นะครับ เหมือนเดิมครับแต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เรารับเอามากำจัดนั้นเนี่ยมันหมดไปอย่างสิ้นเชิง
ครับ ครับ
นะหมดไปอย่างสิ้นเชิงซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเหมือนเป็นผมว่าเป็นความตั้งใจของทุกคนแหละครับนะฮะเพียงแต่ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง
ครับ
นะฮะแต่ของเราที่นี่เนี่ยเมื่อรับกำจัดแล้วต้องหมดจริงๆนะฮะไม่ใช่ยังมาเหลือนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาไป
ครับ
landfill คือไปฝังกลบซึ่งอันนั้นไม่ได้ช่วยอะไร
ครับ
นะฮะในที่สุดก็ยังต้องคืนอะไรที่มันไม่ดีกลับไปที่สิ่งแวดล้อมอีกอยู่ดีนะครับนะวัตถุประสงค์ของเราก็คือว่าต้องไม่มีอะไรเหลือกลับไปนะฮะให้กับสิ่งแวดล้อมอีกเลย
สิ่งแวดล้อมครับ มันเหมือนกับเป็น
นะครับ ฮะ
one stop service
อ่าครับ
เบ็ดเสร็จจบเลย
ครับแต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบของมนุษย์นะ
ครับต่อสังครับ
ของคนเราเนี่ยคุณเป็นคนทำขยะขึ้นมา
ครับ
ขยะส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ใครทำ
ครับ
คนล่ะครับถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนก็มีหน้าที่จะต้องคิดแหละครับว่าแล้วจะทำยังไงเนี่ยให้ขยะเนี่ยมันถูกกำจัดไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อคุณเป็นคนผลิตขยะนั้นขึ้นมาแล้วคุณก็ต้องคิดนะ
ครับ โดยไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ถูกไหมครับอืมนะครับเอาล่ะมาคุยกันต่อนะมาคุยกันต่อครับคุณสมโภชน์ก็มีมีสไลด์มาให้เราดูต่อนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นโอเป็นเรื่อง ไอ เอส โอ ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ก็สำหรับโรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนจีโอไซเคิลนี่ก็เป็นสายงานธุรกิจของบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงนะครับ
ครับ ครับ
ได้ดำเนินกิจการเปลี่ยนกาก ของเสียให้เป็นวัตถุดิบหรือเชื้อเพลิงทดแทน
ฮะ ฮะ ครับ
มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับ
ครับผมฮะสองศูนย์ศูนย์เก้าฮะ
ทางโรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทน
ครับ
จีโอไซเคิล ก็ได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานลำดับที่ หนึ่งศูนย์หก
ครับ
ในการที่เปลี่ยนสภาพกากของเสียนะครับจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ ครับนะ
นะครับด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยนะครับ
ครับ ครับ
มีระบบการจัดการกากของเสียครบวงจร
ครับ ครับ
อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ
ซึ่งทำให้มีความมั่นใจว่าการดำเนินการดำเนินการกิจการของของ
ฮะ
จีโอไซเคิลเนี่ยฮะ
จีโอไซเคิลเนี่ยครับ ฮะ จะไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อม
มีครับ
นะครับ
ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ
ครับครับก็ขอย้ำนะครับว่าเราทำทั้งของเสียที่อันตรายและไม่อันตรายแต่เพียงแต่ว่าไอ้ที่อันตรายนั้นเราก็มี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 มาตรฐานของเราอยู่นะครับในการที่จะรับไม่ใช่ว่าอะไรมาสุ่มเสี่ยงเราไม่เอาเลยไม่ใช่นะอยู่ในวิสัยที่เราทำได้เราก็เราก็รับผลิต
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะตรงนี้เพราะว่ามันก็เป็นการเออไม่ใช่รับผลิตครับรับทำลายขอโทษนะฮะเพราะมันมันเป็นการช่วยเหลือเอ่อสังคมได้
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะก็ก็นี่ฮะขอกลับไปที่สไลด์เดิมท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าเรามี
ครับ
ไอ เอส โอ หลายอย่างมากนะฮะคุณคุณสมโภชฮะ
ครับผม ครับทางโรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทน
ครับ
จีโอไซเคิล ก็ได้รับการรับรองระบบคุณภาพ
ครับ ครับ
นะครับระระบบมาตรฐานคุณภาพ
ครับ
นะครับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ระบบมาตรฐานการจัดการสิ่งแวดล้อม
เวอร์ชันสองพันฮะฮะ
ไอเอส
อ่า
โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง
หมื่นสี่ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ระบบมาตรฐานการจัดการอาชีวนามัยและความปลอดภัย
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับ
ฮะอันนี้หมื่นแปด
โอซาส หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง
อ่า ครับนะฮะแล้วก็มีฮะ
นะครับ ซึ่งล่าสุดเราก็ได้รับการรับรอง
ครับ
นะครับมาตรฐาน
ฮะ
ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า
โอ้ยตาย
ซึ่งเกี่ยวกับ
มีชื่อนี้ด้วย
ระบบบริหารงานห้องปฏิบัติการทดสอบ
ฮะ ครับ
ซึ่งอันนี้จะเป็นเครื่องยืนยันเพื่อให้ลูกค้าของเราทุกคนมีความมั่นใจว่าการทำงานในจากห้องปฏิบัติการเนี่ย
ฮะ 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 ฮะ
มีคุณภาพครับ
ว้าวอืมโอ้โหไอ้ไอ้ไอ้อันหลังนี้ไม่เคยได้ยินเลยหนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า
ครับ
อืมครับ <laughs> นี่ได้ได้มาเยอะนะฮะได้มา
ก็ไม่ใหม่ก็ไม่เก่าทีเดียวครับ ไอ เอส โอ ตัวนี้นะครับ
ครับผมนะครับเอาครับมาดูสไลด์ต่อไปนะครับอันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นเป็นกระบวนการอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคุณสมโภชน์ทบทวนอีกสักทีหนึ่งนะว่าขั้นตอนของเรานี่เป็นยังไง
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ครับ
การให้บริการเกี่ยวกับการจัดการกากของเสียของ
ครับ
โรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนจีโอไซเคิลเนี่ยครับก็แบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอนหลักๆนะครับขั้นตอนแรกก็
ครับ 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 ฮะ ฮะ
ทางทีมตลาดการตลาดจะออกไปพบลูกค้าเพื่อดูว่าลูกค้ามีกากของเสียอะไรบ้าง
ฮะ ฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำการ เก็บตัวอย่างมาเพื่อทำการวิเคราะห์ว่าองค์ประกอบทางเคมี
ฮะ วิเคราะห์ครับ ฮะ
ดี
ฮะ
พอที่จะใช้เป็น พลังงานทดแทนหรือวัตถุดิบทดแทนหรือเปล่า
อ๋อครับ
จากนั้นเราก็จะ
ฮะ
ทำการ แนะนำหรือเสนอแนะให้กับทางลูกค้าว่าเราจะทำการ
ครับ ครับ
กำจัดมันยังไงหรือจัดการมันยังไง
ครับผม ครับนะถ้ารับกำจัดให้ได้นะฮะเอ่ออาจจะมีมีค่าบริการเท่าไหร่ยังไงก็บอกอยู่ในขั้นตอนนี้แหละ
นะครับ ครับ ครับก็ตกลงกันขั้นตอนนี้เลยครับผม
นะครับ ครับครับนะไม่ใช่ทำให้ฟรีๆนะคือท่านก็ต้องเข้าใจนะครับเราก็ต้องทำธุรกิจอยู่นะฮะแต่แต่ว่าเพียงแต่ว่าการทำธุรกิจอันนี้ของเราเนี่ยมันให้ประโยชน์ไปด้วย
ครับ ครับ
นะครับก็คือเอาของเสียของคนอื่นเข้ามาเนี่ยมากำจัดทิ้งซะ
ครับ
อ่านะครับอ่าต่อครับต่อครับในใน
ถ้าหากว่าเราตกลงกับลูกค้าได้แล้วนะครับ
process นี้ ฮะ ครับ
แล้วก็ กากของเสียหรือขยะเหล่านี้
ฮะ ครับ
มีความพร้อมที่จะนำมาใช้ในการเป็น
ฮะ ฮะ
เชื้อเพลิงหรือวัตถุดิบทดแทนเนี่ย
เชื้อเพลิงทดแทนฮะ อ่าฮะ
เราก็จะ
ฮะ
ทำการตกลงแล้วก็
ฮะ
ทำการขนส่งเข้ามา
ครับ
ที่โรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนจีโอไซเคิลนะครับ
ครับ นี่นี่นะฮะ
ในการขนส่งเองเนี่ยเราก็จะมีการตรวจสอบ
ครับ ฮะ
ผ่านทาง จี พี เอส ระบบ จี พี เอส
ครับ
เพื่อให้มีความมั่นใจว่ากากของเสียหรือขยะต่างๆจากลูกค้าเนี่ย
ฮะ ครับ
ได้ส่งมาจนถึงโรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนอย่างถูกต้องและปลอดภัย
อ่า ตั้งแต่ออกตั้งแต่ออกจากโรงงานลูกค้าเลย
ใช่ ครับผม
นะเพราะ คุณขนของอันตรายมานี่ถูกไหมฮะเราต้องรู้ตลอดอะ
ครับ ครับ
ว่าตั้งแต่ออกมาคุณไปที่ไหนอะไรยังไงจอดสุ่มสี่สุ่มห้าที่ไหนหรือเปล่าหรือประทานโทษเกิดไปมีอุบัติเหตุถนนลงถนนลื่นที่ไหน
ไม่ได้ครับ การรั่วไหลที่ไหนอะไรแบบนี้เราสามารถรู้ได้
ไอ้นั่นคือสิ่งที่เราแคร์มากนะฮะเพราะว่าของเสียที่เอาออกมามันจะไปรั่วไหลหรือไปกระจายในที่ที่เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ ครับซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรอบข้างครับ
ครับ นะนะฮะอ่ะแล้วก็นี่นี่ก็คือเอ่อเรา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 เช็คหมดนะครับนะพอพอเอ่อมาถึงปุ๊บถึงที่โรงงานของเรา
ครับจากรูปเมื่อกี้นะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ
เมื่อมาถึงที่โรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนจีโอไซเคิลเนี่ย
ฮะ ครับ
ทางพนักงานของผมเองก็จะทำการตรวจเช็คสภาพรถที่บรรทุกเข้ามาว่า
ครับ ครับ
มีมีสภาพที่ดี
ฮะ ฮะ
ไม่เกิดอุบัติเหตุไม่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 มีไม่เป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดการรั่วไหลภายในพื้นที่ของ
ครับ ฮะ อ่า ครับ
โรงเตรียมเชื้อเพลิงหรือ
ครับ
พื้นที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบเอกสารในการขนส่งพวกกากของเสียอย่างถูกต้อง
ครับ ฮะ ครับ ครับ
ครบถ้วนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์สำหรับพนักงานขับรถเพื่อไม่ให้ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
อ่านี่ นี่นี่นี่นะครับนะฮะอ้าวเอางี้นะครับของกำลังจะมาถึงที่โรงงานมาถึงแล้วของมาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราพักโฆษณาทีก่อนนะครับกลับมาหลังจากของมาถึงแล้วจะไปตรงไหนอย่างไรต่อนะครับเป็นช่วงสุดท้ายสักครู่ครับ
นะครับ ครับ มาถึงแล้วครับ ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชมรายการช่วงสุดท้ายนะครับ อยู่กับคุณสมโภชน์ ยธิกุลครับ ผู้จัดการโรงเตรียมเชื้อเพลิงทดแทนของ จีโอไซเคิล นะครับเอ่อก็เอ่อเมื่อกี้นี้คุณสมโภชน์เรามาถึงรถมาถึงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
กระบวนการตรวจสอบของที่มากับรถนะฮะกำลังดำเนินไป
ตรวจสอบแล้ว ครับ
นะทั้งหมด สมมุติว่าไม่มีอะไรที่มันผิดแปลกไปจากที่คุยตกลงกันไว้นะครับ พนักงานมาเรียบร้อยนะฮะแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ไม่มี
ครับ ครับ
นะฮะคุณสมโภชน์ทำอะไรต่อเอาเลยครับแบบรวดเร็ว
ก็ปล่อยผ่านเข้าไปเพื่อจัดเก็บตัวอย่างเพื่อทวนสอบอีกรอบว่าคุณสมบัติของกากของเสียนั้นตรงกับตอนเก็บครั้งแรกหรือเปล่า
ครับ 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 อ่าทวนสอบอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วแล้วแล้วมีการตรวจสอบอะไรอื่นนอกเหนือจากไอ้ตัวของนั้นไหมครับสภาพทั่วๆไปของ
นะครับ ครับ สภาพทั่วไปก็ทางทางเคมีแล้วก็ทางกายภาพว่ามีความสอดคล้องกับของที่เราได้รับมาครั้งแรกหรือเปล่าหลังจากนั้นก็เราจึงจะปล่อยเข้าไป
ฮะ อ๋อ โอเค ครับ
ยังจุดลง
ครับ
ที่โรงเตรียมเชื้อเพลิงนะครับ
ครับ นะฮะซึ่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็พนักงานเราก็จะถูกเทรนอย่างดีนะฮะกับการที่จะไม่ไปสุ่มสี่สุ่มห้าสัมผัสกับของอะไรต่างๆนั้นนะครับเพราะว่าอันนี้เรื่องอาชีวะอนามัยก็เป็นหลักการสำคัญของเราด้วยนะครับอ่ะขอดูสไลด์ต่อไปครับ
ครับ ครับ ครับผม ซึ่งภายในพื้นที่การเตรียมเนี่ยเราก็จะมีการตรวจวัด
ครับ ฮะ
สิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำใต้ดินน้ำผิวดินสภาพของผิวดิน
อ๋อ อ๋อครับ
ว่ามีการปนเปื้อน
ฮะ
สารอะไรหรือเปล่านะครับจากการที่เราดำเนินกิจการในการ
ใน หมายถึงในโรงงานคุณสมโภชน์เองเนี่ยนะอ๋อคุณก็ต้องตรวจสภาพในโรงงานคุณด้วย
จัดการกากของเสีย ใช่ครับ ครับแล้ว
อากาศในโรงงานคุณน้ำน้ำผิวดินน้ำใต้ดิน
ครับผม
สภาพผิวดินตรงบริเวณที่คุณจะเริ่มทำงานเนี่ยนะโอ้เหรอฮะ
ครับผม อันนี้คือสิ่งแวดล้อมนะครับที่เราจะต้องดูแลครับ
โอ้ ครับครับโอ้นี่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 นะฮะมีกระบวนการที่ดีด้วยอ่ะต่อไปเลยนะครับ
ครับ นอกจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วเรื่องคุณภาพของของที่เป็น
ครับ ครับ ฮะ
เชื้อเพลิงและวัตถุดิบทดแทนเองเราก็ต้องดูเรื่องคุณภาพก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าภายในของเราก็คือโรงงานปูนซีเมนต์
ครับ อ๋อ
นะครับเราแคร์ในเรื่องของคุณภาพที่จะส่งให้ไป
ครับ ด้วยนะครับเอาครับอ่าภาพต่อไปอันนี้อะไรนี่แลบเหรอฮะเนี่ย
นะครับ ครับผม ครับ
ฮะ
ก็อันนี้จะโชว์ว่า
ครับ
เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย
ฮะ ครับ
สำหรับในการวิเคราะห์
ฮะ
ค่าองค์ประกอบทางเคมีของกากของเสียนะครับแล้วก็มีเครื่องเครื่องมืออุปกรณ์ในการวิเคราะห์หาโลหะหนัก
อืม ครับ
นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
อืมใช่พวก heavy metal เนี่ยนะครับครับผมครับแล้วก็นี่
นะครับ ครับผม นอกจากนี้เองเราก็จะมีการอบรมร่วมกันกับผู้ขนส่ง
ฮะ ครับ
ในเรื่องของการระงับอัคคีภัยหรือการรั่วไหลของสารเคมีต่างๆที่เรา
ฮะ ถ้ามันเกิด
ครับ
ระหว่างขนส่ง
เราต้องมีการอบรมเพื่อป้องกัน
อ่า อืมครับแผนฉุกเฉิน
นะครับให้ให้ผู้ขนส่งมีการความรู้ความชำนาญในการจัดการเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่า
ฮะ ครับ ฮะ อ่ามันตกหล่นมันหกมันรั่วไหลระหว่างขนส่ง
การรั่วไหลอะไรมาครับผม ครับ
นะฮะแล้วก็ครับ
แล้วก็ภายในโรงงานเองก็จะมีการจัดตั้งอุปกรณ์
ฮะ ครับ
ดับดับเพลิงอะไรแบบนี้นะ
ครับครับ
ให้พร้อมนะครับ
นี่นี่ก็มีมีมีครบหมดครับแม้ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดยากมากนะคุณคุณสมโภชน์แต่ว่าเพื่อความไม่ประมาท
เราเตรียมพร้อมตลอดครับครับผม ครับผม
safety precaution
ครับ
นะครับเพราะว่าเราเราเราแคร์นะฮะกับกับทุกๆอย่างโดยเฉพาะอนาคตของลูกหลานเราเนี่ยนะครับนะฮะอันนี้จะต้องเขาจะต้องเอ่อเอ่ออยู่ได้โดยที่ไม่ใช่คนรุ่นเราเนี่ยไปทำให้เขาลำบากหรือไปฝากอะไรไว้ยังไงก็ไม่รู้นะครับให้เขาต้องรับผิดชอบต่อนะครับ
ครับผม ลูกหลานครับผม ครับผม ครับผมครับ
ท่านผู้ชมต้องการติดต่อกับ จีโอไซเคิล นะครับเชิญครับที่ หนึ่งเจ็ เจ็ดสามสอง กด หก นะครับ หนึ่งเจ็ดสามสอง กด หก นะฮะรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติม พบได้ในเว็บไซต์ จีโอไซเคิลไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับเอาละฮะวันนี้ก็นำเสนอกันตามนี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องราวกระบวนการ co-processing ที่เราใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมและไม่ยอมให้อะไรหลงเหลืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราทำงานเลยนะครับนะเพื่อเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีในอนาคตกับลูกหลานของเรานะครับวันนี้เวลาของรายการ INSEE Insight หมดแต่เพียงเท่านี้ครับคุณสมโภชน์ ยธิกุลจาก จีโอไซเคิล และผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ